ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเพจร้านปอเกษตรรุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็มาทดสอบนะครับตัวเซรามิกไฮดรอลิกนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันจะๆนะครับชัดๆนะครับว่าแรงดันที่ผมเคยพูดไปว่ามันจะ ถึงแค่ไหนนะครับหนึ่งร้อยบาร์หนึ่งร้อยยี่สิบบาร์จะถึงหรือเปล่านะครับผมมา ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ก็มาทำเป็นวิดีโอนะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดหกหุนนะครับ ระบบเซรามิกไฮดรอลิกหนึ่งร้อยบาร์นะครับหนึ่งร้อยบาร์นะครับติดกับเครื่องยนต์นะครับ อันนี้การติดกับเครื่องยนต์นะครับอันดับแรกที่ต้อง อ่าพึงระวังนะครับมูเล่นะครับต้องให้ได้ ขนาดนะครับคือหมายถึงความอ่าสม่ำเสมอนะครับไม่เอียงซ้ายหรือไม่เอียงขวานะครับไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะครับน้ำมันก็ใช้เบอร์สี่สิบตามที่ผมเคยแนะนำไว้ในคลิปต้นๆนะครับ อ่าแล้วก็เครื่องยนต์นะครับถ้าเป็น ห้าจุดห้า นะครับ ผมแนะนำให้เอา หกจุดห้า หรือ เจ็ดจุดห้า ก็ได้นะครับจะดีกว่าเยอะนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะดับนะครับเดี๋ยวมาทดสอบความแรงนะครับ อันนี้จะเป็น ห้าจุดห้า แรงม้านะครับเครื่องธรรมดานะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อดูดนะครับผมผูกหินไว้นะครับถ่วงไว้ไม่ให้มันขึ้นนะครับสายน้ำล้นนะครับอ่าสายน้ำล้นผมไม่ได้อ่า ไม่ได้ติดไว้นะครับปล่อยยาวๆเลยเดี๋ยวผมจะมาทดสอบกับ สายขนาดสามเมตรนะครับ ขี้เกียจใส่เยอะแล้วก็ ปืนฉีดนะครับปืนฉีดนะครับ ปืนฉีดมีหลายแบบนะครับที่ร้านนะครับ นี่ก็เป็นสาขาป่าพยอมครับ อันนี้ผมมาทดสอบกับรอหามะละกอนะครับมะละกอ ภาคใต้ก็เรียกลอกอนะครับอันนี้เป็นมะละกอแคนะครับ เดี๋ยวพามาชมกันครับ อันดับแรกนะครับก่อนใช้ตัวเซรามิกไฮดรอลิกนะครับต้องเปิด ก๊อกทั้งสามตัวนะครับเปิดให้หมดแล้วครับทั้งสี่หุนหนึ่งสี่เปิดนะครับแล้วก็ปรับแรงดันลดสูงสุดนะครับแล้วก็มาสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ปืนฉีดให้ให้คุมนะครับ เอางี้กว่าเดี๋ยวผมเร่งเครื่องสุดเลยครับเพื่อนๆรับชมเลยครับ เอาได้นะ ไปที่เลยไปเจอ